สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าครับพี่น้องครับ <laughs> กับตอนเที่ยงสายๆ ตอนเที่ยงๆ นี่แหละพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ตาม FC ขอมาพี่น้องครับ นี่ซอยจุ๊แล้วก็เฮ็ดแจ่วให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่าวเปี๊ยกเฮ็ดแจ่วให้เบิ่งแหน่ว่าเป็นจั่งใดว่าซั่น FC เพิ่นขอมาพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ชุดนี้ผมก็ซื้อมาได้ตับพี่น้อง นี่ตับขนาดนี้ครับ 30 กีบแล้วก็เนื้อ ชุดนี้ผมซื้อ 200 เนาะ นี่ครับ ในเลือดในนั้น ค่ากินบ่เบิดเฮาก็ก้อยไว้ ไว้ถ้าก้อยนำพี่น้องครับ นะพี่น้องครับ อันนี้นี่เพี้ยเป็นเฮาต้มแล้วครับ เฮาเอาะต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆ แบบสูตรบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้อง เอา อันดับแรกกะใส่ผงชูรสพี่น้องหน่อยนึง พอแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้เฮาอีกว่าใส่หลายพี่น้อง <laughs> ข้าวคั่วพี่น้อง นี่ โอ้ ข้าวคั่วตำนะครับ ตำ บ่แม่นเครื่องบดพี่น้อง นี่ ตำด้วยพริกป่นพี่น้อง ใส่เบิดเลย โอ้ น้ำปลาเพิ่งแกะ น้ำปลา แล้วแต่คนมักนัวมักเค็มบ่มักเค็มนะครับ โอ้ แมงวันก็หลาย นี่ครับ หน่อยนึง ได้แล้วพี่น้อง นี่ผักครับ หอม เป็นหอมป้อมหอมบัวนี่แหละครับ ก็สิเอิ้นคือกันอยู่เนาะ บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ ใส่เบิดเลยครับ สูตรง่ายๆ ครับพี่น้อง สำคัญว่าเฮาต้องเอาะก่อนเพี้ยครับ เพราะว่าโรงฆ่าเขาเจ้า เพี้ยมันตัวหนึ่งมันก็สิได้บ่หลายนะ เพิ่นก็เอาสายยางฉีดน้ำเข้าไปเลยพี่น้อง มันจะเป็น บ่แม่นเพี้ยแท้ปานใด เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ ต้องเอามาเอาะเนาะพี่น้อง บาดนี้ ขออนุญาตซอยเด้อครับ <laughs> เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวละ ซอยเดี๋ยวละพี่น้อง แก้คาวก่อนพี่น้อง คาวหลาย <laughs> โอ้ กลิ่นแฮงหลาย โอ้ โอ้ บาด ลงสันหลังจวดเลย <laughs> ฮะ พี่น้อง มีมะระคือเอาพี่น้อง หลังจากที่เฮาปลูกอะ เฮาก็ได้กินดูเด้ ตับหวานพี่น้อง สดบ่ <laughs> นะ พี่น้องสายจวดอ่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ พี่น้อง นี่เฮ็ดออกมาแล้วได้แบบนี้ครับ แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง เฮ้ย <laughs> 30 จีบพี่น้อง <laughs> เหี่ยน โอ้ บ่ต้องพันละพี่น้อง มา เอาเน้นๆ ของมันเลย สดๆ งามไปแท้ครับ ตับ <laughs> จานล่มพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องคัก ยำปวดๆ เลย โอ้ เผ็ดละ มานำกัน ส่ำกับพันละเนาะ หนาๆ แบบนี้ดีกว่าบางๆ เด้ ผมว่า โอ้ย ใบมะม่วงหล่น อ่อนดีขนาด บักละมะ มะระก็ได้พี่น้อง ยำไปยำมานี่ฮอด ยำฮอดศพเจ้าของ มันแซ่บ <laughs> โอ้ เพี้ยดี เพี้ยดีแท้ๆ มื้อนี้ครับ แซ่บ กัดบักพริกเข้าไปคำนี้พี่น้อง ตบตูดพี่น้อง เนื้อแช่น้ำปลา อันนี้เป็นเนื้อแช่น้ำปลาเด้อครับ <laughs> บ่แม่นอันเนื้อแช่กุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาเด้ อันนี้เป็นเนื้อแช่น้ำปลาครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง แจ่วก็เกือบเบิดพี่น้อง ข้นขนาด ข้นขนาดครับ โอ้ แสดงว่าแซ่บแฮงมื้อนี้ แจ่วเกือบเบิด <laughs> ซอยจุ๊ เนื้อมันเป็นเนื้อส่วนสะโพกพี่น้อง พลอยแฮงตัวนี้ ตามคำขอครับ วิธีเฮ็ดแจ่วของบ่าวเปี๊ยกครับ ง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆ สำคัญเฮาต้องเอาะเพี้ยก่อน ต้มเพี้ยก่อนพี่น้อง บ่ซั้นเจ็บท้อง เอา คลิปนี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นยูทูบและเฟซบุ๊คครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ